เพราะเหตุใดคุณจึงเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาเจอกัน ใครรับคำทำนาย เราขอค่าครูด้วยการกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เพื่อรับพลังงานบวกนะคะ ใครที่แค่เข้ามาส่อง พลังงานนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะ เพราะถ้าคุณเพิกเฉยต่อสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะเป็นพลังสะท้อนกลับนะคะ ถ้าอยากได้รับสิ่งดีๆ ก็ให้มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ ไพ่ของคุณคือไพ่ Judgment เพราะเหตุใดคุณจึงเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เพราะว่าคุณเป็นคนดี คุณเป็นคนที่ถือศีลปฏิบัติธรรม คุณเป็นคนที่ทำงานด้านอุทิศตนให้กับสังคม คุณชอบช่วยเหลือสังคม นะคะ คุณเปรียบเสมือนเทวดานางฟ้าบนโลกมนุษย์ที่มาช่วยปลดปล่อยให้ผู้คนหลุดพ้นจากความทุกข์นะคะ ไพ่ใบถัดมาของคุณก็คือไพ่ The Empress นะคะ เพราะเหตุใดคุณจึงเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเป็นแม่สูงนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสติปัญญาและความรู้ความสามารถ คุณเป็นคนที่ชอบดูแลเอาใจใส่ผู้อื่นด้วยความรักและความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ คุณมีความอบอ้อมอารี คุณเป็นตัวแทนของแม่ของแผ่นดิน นะคะ เปรียบเสมือนพระแม่โพธิ์ศพที่ให้ความเจริญ งอกงามแก่พืชพันธุ์ธัญญาหารบนพื้นพิภพนะคะ ไม่ว่าคุณจะย่างก้าวไปที่ไหน ที่นั่นจะมีแต่ความเจริญงอกงามนะคะ ไพ่ใบถัดมาของคุณก็คือไพ่ The Hermit นะคะ ไพ่ The Hermit เพราะเหตุใดคุณจึงเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีศีลธรรมสูงนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ เป็นคนที่ ชอบศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับธรรมะนะคะ แล้วก็นำมาปฏิบัตินะคะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรด้วยใจที่บริสุทธิ์ เป็นคนที่มีสติปัญญาที่เฉียบแหลมนะคะ เมื่อคุณจะลงมือทำสิ่งใด คุณก็จะทุ่มเททำสิ่งนั้นจนสำเร็จนะคะ คุณเป็นคนที่โฟกัสอยู่กับตัวเอง อยู่กับเป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะไม่ไปก้าวก่ายชีวิตของผู้อื่นนะคะ และคุณมักจะให้สติปัญญาให้ทางออก เป็นผู้นำทางให้ผู้คนได้พบเจอกับแสงสว่างนะคะ ช่วยให้คนรอบข้างได้มีสติปัญญา ช่วยปรับพลังงานให้คนรอบข้างมีสติสัมปชัญญะ มีสติปัญญา และศีลธรรมที่สูงขึ้นนะคะ คุณไปช่วยยกระดับจิตวิญญาณ และยกระดับชีวิตของผู้คนรอบข้างให้ดีขึ้นนะคะ คุณมักจะให้คำแนะนำอันชาญฉลาดกับคนรอบข้างเสมอนะคะ ไพ่ใบถัดมาของคุณก็คือไพ่ The Lover นะคะ เพราะเหตุใดคุณจึงเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เพราะว่าคุณเป็นที่รัก เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นคนที่ มีมิตรภาพที่ดีกับคนรอบข้างนะคะ มีความเป็นมิตร เป็นคนที่เปิดเผยจริงใจนะคะ มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายของคุณก็คือไพ่ The Moon นะคะ เพราะเหตุใดคุณจึงเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสอันแรงกล้า คุณสามารถเชื่อมต่อและรับรู้ความรู้สึกนึกคิดของผู้อื่นได้นะคะ คุณเป็นคนที่มี Sixth Sense มี Intuition มีญาณหยั่งรู้นะคะ สิ่งนี้ทำให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครที่รับฟังคลิปนี้จนจบนะคะ เราก็ขออวยพรให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา ทำการสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จ ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะคะ สวัสดีค่ะ